ยินดีต้อนรับสู่ ปัญญาแห่งพุทธะ เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความตื่นรู้ ท่ามกลางลมหนาวที่พัดมาสัมผัสผิวกายในช่วงปลายปี ท่านผู้ฟังเคยสังเกตไหมครับว่า บรรยากาศรอบตัวเราเริ่มเปลี่ยนไป จากความเร่งรีบวุ่นวายของการทำงานตลอดทั้งปี ผู้คนเริ่มชะลอฝีเท้าลง แสงไฟประดับประดาเริ่มสว่างไสว และในใจลึกๆของใครหลายคน ต่างก็เฝ้ารอคอยช่วงเวลาสำคัญที่กำลังจะมาถึง นั่นคือค่ำคืนแห่งการก้าวข้ามศักราช ในขณะที่โลกภายนอกเฉลิมฉลองด้วยเสียงเพลง พลุไฟ และงานรื่นเริง ยังมีผู้คนอีกจำนวนมหาศาลที่เลือกจะพาตัวเองก้าวเข้าสู่พื้นที่แห่งความสงบ พื้นที่ภายในวัด หรือแม้แต่พื้นที่เล็กๆ หน้าหิ้งพระที่บ้าน เพื่อทำกิจกรรมที่เรียกว่า การสวดมนต์ข้ามปี คำถามที่น่าสนใจและเป็นประเด็นที่เราจะมาร่วมกันพินิจพิเคราะห์อย่างลึกซึ้งในซีรีส์นี้ก็คือ การที่เราอดทนฝืนความง่วง นั่งพนมมือสวดมนต์ในช่วงเวลาคาบเกี่ยวระหว่างปีเก่าและปีใหม่นั้น มันส่งผลต่อชีวิตเราอย่างไรกันแน่ โดยเฉพาะความเชื่อที่มาช้านานว่า สวดมนต์ข้ามปีแล้วจะอายุยืน เรื่องนี้เป็นเพียงกุศโลบาย เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์ หรือมีนัยยะทางจิตวิทยา และวิทยาศาสตร์ทางจิตรองรับอยู่จริง หรือแท้จริงแล้ว มันก็เป็นเพียงการสวดมนต์บทเดิมๆที่เราสวดกันอยู่ทุกวัน ไม่ได้มีอานิสงส์พิเศษอะไรมากไปกว่าความสบายใจชั่วครั้งชั่วคราว วันนี้เราจะค่อยๆ แกะเปลือกของความเชื่อนี้ออกทีละชั้น เพื่อค้นหาแก่นแท้ที่ซ่อนอยู่ ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในวินาทีที่เข็มนาฬิกากระดิกผ่านเลข 12 สิ่งที่เปลี่ยนไปจริงๆ คืออะไร เป็นเพียงตัวเลขบนปฏิทิน หรือเป็นกระแสพลังงานบางอย่างในใจเรา และถ้าหากเราวางใจได้ถูกตำแหน่ง การกระทำในค่ำคืนเดียว อาจจะเปลี่ยนโครงสร้างของสมองและจิตวิญญาณของเราได้มากกว่าที่เราคิด และเมื่อเราพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างจิตใจ สิ่งหนึ่งที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยคือ พลังของเจตนา ท่านผู้ฟังลองตรองดูนะครับว่า การสวดมนต์บทเดียวกัน บทนะโมตัสสะบทเดียวกัน แต่หากสวดด้วยความรู้สึกที่ต่างกัน ผลลัพธ์ย่อมต่างกันราวฟ้ากับเหว การสวดมนต์ข้ามปีมีองค์ประกอบพิเศษอยู่อย่างหนึ่งที่การสวดมนต์ในวันธรรมดาอาจจะไม่มี นั่นคือหมุดหมายแห่งเวลา หรือจุดตัดของความรู้สึก มนุษย์เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่ให้ความสำคัญกับสัญลักษณ์และการเริ่มต้นใหม่ ช่วงเวลาสิ้นปีจึงเปรียบเสมือนเส้นชัยของความเหนื่อยล้า และจุดสตาร์ทของความหวัง เมื่อคนจำนวนมากมารวมตัวกันด้วยเจตจำนงเดียวกัน คือความปรารถนาที่จะดีขึ้น ความปรารถนาที่จะมีอายุยืนยาว เพื่ออยู่ดูโลกใบนี้ต่อไป หรือเพื่อสร้างกุศลต่อไป พลังงานมวลรวมตรงนี้แหละครับ ที่มีนัยยะสำคัญ ในทางจิตวิทยาเราเรียกว่า collective effervescence หรือความพลุ่งพล่านรวมหมู่ ซึ่งเมื่อถูกนำทางด้วยเสียงสวดมนต์ที่ราบเรียบสงบเย็น มันจะกลายเป็นคลื่นความถี่ที่ทรงพลังมากในการรีเซ็ตระบบความคิด แต่คำถามคือ แล้วมันทำให้อายุยืนขึ้นได้จริงหรือ ในทางพุทธศาสนาเรามีเรื่องเล่าในสมัยพุทธกาลเกี่ยวกับอายุวัฒนกุมาร เด็กน้อยที่มีชะตาว่าจะต้องสิ้นอายุขัยภายใน 7 วัน พ่อแม่ทุกข์ใจมาก จึงพาไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ พระองค์ไม่ได้ประทานพรวิเศษ หรือเสกเป่ามนต์คาถาเพื่อต่ออายุในแบบปาฏิหาริย์เหนือธรรมชาติ แต่พระองค์แนะนำให้พระสงฆ์มาเจริญพระปริตรหรือสวดมนต์ล้อมรอบเด็กคนนั้นไว้ตลอด 7 วัน 7 คืน เรื่องราวของอายุวัฒนกุมารนี้มักถูกยกมาเป็นหลักฐานอ้างอิงถึงอานิสงส์ของการสวดมนต์ต่ออายุ แต่ถ้าเรามองให้ลึกลงไปในรายละเอียด ไม่ใช่แค่มองที่ผลลัพธ์ว่าเด็กรอดตาย แต่ให้มองที่กระบวนการว่าเกิดอะไรขึ้นใน 7 วันนั้น เด็กน้อยผู้นั้นนั่งอยู่ท่ามกลางกระแสเสียงแห่งความเมตตา ท่ามกลางคลื่นความถี่ที่สม่ำเสมอของบทสวด สิ่งที่เกิดขึ้นคือ จิตของเด็กและจิตของพ่อแม่ที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ความเครียด และการยึดติดว่าลูกจะต้องตาย ได้ถูกแทนที่ด้วยกระแสของสติและความสงบ ความเครียดคือศัตรูตัวฉกาจของอายุขัย วิทยาศาสตร์ใหม่ยืนยันชัดเจนว่า ความเครียดหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งไปทำลายระบบภูมิคุ้มกัน และทำให้เซลล์แก่เร็ว ดังนั้นในนัยยะแรกนี้ การสวดมนต์ข้ามปี หากทำด้วยจิตที่สงบ ไม่ใช่สวดด้วยความโลภอยากจะได้บุญเยอะๆ แต่ทำด้วยจิตที่ผ่อนคลาย วางภาระทั้งหมดที่แบกมาตลอดปีลง เสียงสวดมนต์นั้นจะทำหน้าที่เหมือนเครื่องฟอกจิตใจ ชะล้างความขุ่นมัว ลดระดับความเครียดสะสม และนั่นคือก้าวแรกของการถนอมรักษาอายุขัย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเพียงแค่ลดความเครียด เราไปนอนฟังเพลงสบายๆ หรือไปสปาก็น่าจะช่วยได้เหมือนกันไม่ใช่หรือ ทำไมต้องเป็นบทสวดมนต์ และทำไมต้องเป็นคืนข้ามปี ความลับมันอยู่ที่คลื่นความถี่ของเสียง และความหมายที่ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก บทสวดมนต์ในทางพุทธศาสนา โดยเฉพาะบทพระปริตรล้วนเป็นคำสอนที่กล่าวถึงสัจธรรม กล่าวถึงความเมตตา และการคุ้มครองป้องกันภัยด้วยอำนาจของคุณงามความดี ภาษาบาลี แม้เราอาจจะแปลไม่ออกทุกคำ แต่เป็นภาษาที่มีจังหวะจะคน มีความกังวานที่กระตุ้นให้เกิดการสั่นสะเทือนในโพรงกะโหลกศีรษะและลำคอ ซึ่งการสั่นสะเทือนนี้ในทางโยคะและวิทยาศาสตร์ทางเสียงบำบัด เชื่อว่าไปกระตุ้นการทำงานของเส้นประสาทเวกัส ซึ่งเป็นเส้นประสาทคู่ที่ 10 ที่ควบคุมระบบผ่อนคลายของร่างกาย ช่วยให้หัวใจเต้นช้าลง ความดันโลหิตลดลง และระบบย่อยอาหารทำงานได้ดีขึ้น เมื่อเราสวดมนต์ติดต่อกันเป็นเวลานาน อย่างเช่นในคืนข้ามปี ร่างกายจะเข้าสู่สภาวะ Deep Relaxation หรือการผ่อนคลายขั้นลึก กึ่งกึ่งสมาธิ สภาวะนี้เองที่ร่างกายจะเริ่มกระบวนการซ่อมแซมตัวเอง หรือ Self Healing ได้ดีที่สุด ดังนั้นหากจะตอบว่า สวดมนต์ทำให้อายุยืนไหม ในเชิงกายภาพ ก็ต้องตอบว่ามีส่วนช่วยอย่างมีนัยยะสำคัญ แต่เงื่อนไขคือ คุณต้องสวดด้วยความผ่อนคลาย ไม่ใช่สวดด้วยความเคร่งเครียด หรือเร่งรีบให้จบๆไป เพราะถ้าสวดด้วยความเกร็ง ร่างกายหลั่งสารความเครียดแทนที่จะเป็นสารแห่งความสุข ผลลัพธ์ก็จะตรงกันข้ามทันที ทีนี้เราขยับเข้ามาดูในมุมของกรรมและกุศลกันบ้าง หลายคนมีความเชื่อฝังใจว่า การสวดมนต์ข้ามปีคือทางลัดในการโกยบุญ คือการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาที่กำลังจะขาดให้ยาวขึ้น ความเชื่อนี้ไม่ได้ผิดเสียทีเดียว แต่ก็ไม่ได้ถูกทั้งหมด บุญในทางพุทธศาสนา แปลว่าเครื่องชำระจิตใจ บุญไม่ใช่แต้มสะสมในบัตรเครดิตที่เราจะเอาไปแลกของรางวัลเป็นอายุที่เพิ่มขึ้นได้ตรงๆ แต่บุญส่งผลต่อคุณภาพของจิต และจิตที่มีคุณภาพย่อมดูแลรักษากายได้ดีกว่าจิตที่เสื่อมโทรม การที่เราเลือกจะไม่ไปดื่มเหล้าฉลอง ไม่ไปขับรถเสี่ยงอุบัติเหตุ ไม่ไปทะเลาะวิวาท แต่เลือกที่จะมานั่งสวดมนต์ในวัดหรือที่บ้าน นั่นคือการตัดปัจจัยเสี่ยง หรือการปิดประตูตาย ประตูแห่งความเสื่อม ตัดวงจรของอุบัติเหตุและความประมาท นี่คือเหตุผลทางตรรกะที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดว่าทำไมคนสวดมนต์ข้ามปี ถึงมีแนวโน้มจะมีอายุยืนกว่า หรืออย่างน้อยก็รอดพ้นจากภัยอันตรายในคืนวันปีใหม่ ได้มากกว่าคนที่ไปอยู่ในวงอโคจร แต่มันมีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่าแค่การหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุ มันคือการตั้งโปรแกรมจิตชุดใหม่สำหรับการเริ่มต้นปี หากจิตสุดท้ายของปีเก่า จบลงด้วยความสงบ และจิตดวงแรกของปีใหม่ เริ่มต้นด้วยความตื่นรู้ มันเหมือนเราได้วางรากฐานที่แข็งแรงให้กับอาคารชีวิตที่จะสร้างต่อในปีหน้า
ท่านผู้ฟังครับ ลองพิจารณาคำว่าความสืบต่อหรือสันตติในทางธรรมดูนะครับ ชีวิตเราคือกระแสที่ไหลต่อเนื่อง ไม่มีรอยต่อที่แท้จริง ระหว่างวินาทีนี้กับวินาทีหน้า แต่จิตของเรามักจะปรุงแต่งแบ่งแยกเวลาออกเป็นช่วงๆ การสวดมนต์ข้ามปี คือการใช้สมมุติบัญญัติเรื่องเวลามาเป็นอุบายในการฝึกจิต ถ้าเราทำแค่เป็นพิธีกรรม สวดเสร็จแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตด้วยความประมาทเหมือนเดิม ขี้โมโหเหมือนเดิม กินเหล้าเมายาเหมือนเดิม อานิสงส์ของการสวดมนต์คืนนั้น ก็คงเป็นเพียงความทรงจำดีๆหนึ่งคืน ที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอายุขัยหรือชะตาชีวิตอะไรได้มากนัก เปรียบเสมือนคนป่วยที่กินยาดีที่สุดในโลกเพียงมื้อเดียว และหวังว่าจะหายขาดจากโรคเรื้อรังที่เป็นมาทั้งปี มันเป็นไปไม่ได้ การสวดวนข้ามปีจึงควรเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หรือการปักธงว่า ปีนี้ฉันจะเป็นคนใหม่ที่มีสติมากกว่าเดิม ใจเย็นกว่าเดิม แล้วคำถามที่ว่าได้บุญมากกว่าสวดมนต์ปกติไหมคำตอบอยู่ที่ความตั้งใจหรือเจตนา หากคืนนั้นท่านต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะมากกว่าปกติ ต้องเอาชนะความง่วง ความเมื่อยล้า และสิ่งยั่วยวนจากงานเลี้ยงภายนอก การกระทำนั้นย่อมมีน้ำหนักของกรรมดีที่มากกว่าการสวดมนต์สั้นๆ ก่อนนอนในวันปกติ เพราะมันคือการฝึกขันติบารมี และสัจจะบารมีไปพร้อมกัน เมื่อเราพูดถึงน้ำหนักของกรรมดี เราต้องไม่ลืมเรื่องกระแสสังคม หรือ social consciousness ในคืนข้ามปี กระแสจิตของผู้คนนับล้านมุ่งไปทางเดียวกัน คือความหวังและความปรารถนาดี การที่เราเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในกระแสธารนี้ ไม่ว่าจะอยู่ที่วัดหรือที่บ้าน เรากำลังจูนคลื่นจิตของเราให้ตรงกับคลื่นความถี่สูง เหมือนวิทยุที่จูนเจอคลื่นที่ชัดเจน เสียงธรรมะจะดังกระหึ่มในใจเราชัดกว่าวันปกติ พลังงานบวกจากคนรอบข้าง หากเราไปสวดที่วัด จะช่วยพยุงใจเราไม่ให้วอกแวกทำให้สมาธิเราตั้งมั่นได้ง่ายขึ้น และสมาธิที่ตั้งมั่นนี่แหละครับ คือยาอายุวัฒนะขนานแท้ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคกล่าวถึงอานิสงส์ของสมาธิว่าทำให้ผิวพรรณผ่องใส ระบบโลหิตหมุนเวียนดี และชะลอความชรา เพราะจิตที่นิ่งสงบจะใช้พลังงานน้อย ร่างกายจึงสึกหรอนน้อยลง เปรียบเหมือนรถยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยความเร็วคงที่ ย่อมถนอมเครื่องยนต์ได้ดีกว่ารถที่ขับกระชาก เดี๋ยวเบรก เดี๋ยวเร่ง ดังนั้น ถ้าถามว่าทำไมสวดมนต์ข้ามปีถึงดี ก็เพราะมันเป็นคอร์สสมาธิระยะสั้นที่ทรงพลัง ท่ามกลางบรรยากาศที่เอื้ออำนวยที่สุดในรอบปีนั่นเอง แต่เหรียญย่อมมีสองด้านเสมอครับ มีความเข้าใจผิดประการหนึ่งที่ต้องระวัง คือการคิดว่าถ้าฉันสวดมนต์ข้ามปีแล้ว ฉันจะมีเกราะป้องกันภัยวิเศษตลอดปี ความคิดนี้อาจนำไปสู่ความประมาทแบบใหม่ มีคนจำนวนไม่น้อยที่คิดว่าได้ทำบุญใหญ่ส่งท้ายปีแล้ว ก็เลยใช้ชีวิตตามใจกิเลสได้อย่างเต็มที่ ประหนึ่งว่าได้ซื้อประกันชีวิตชั้นหนึ่งไว้แล้ว นี่คือกับดักที่น่ากลัวที่สุด เพราะหลักกฎแห่งกรรมนั้นตรงไปตรงมา การสวดมนต์ข้ามปีไม่สามารถลบล้างบาปกรรมที่เราทำหรือจะทำในอนาคตได้ เหมือนเราอาบน้ำจนสะอาดในตอนเช้า ก็ไม่ได้ประกันว่าตอนบ่ายเราจะไม่เปื้อนโคลนถ้าเราเดินลงไปในโคลนอีก ความศักดิ์สิทธิ์ของการสวดมนต์ไม่ได้อยู่ที่ตัวบทสวดเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่ปัญญาที่เกิดขึ้นในขณะสวดและหลังสวด หากท่านสวดมนต์ข้ามปีแล้ว เกิดความตระหนักรู้ว่า ชีวิตนี้น้อยนัก เวลาเหลือน้อยเต็มที เราไม่ควรประมาท ความคิดตัวนี้ต่างหากครับ ที่จะทำให้อายุยืน เพราะไม่ประมาทเราจะดูแลสุขภาพดีขึ้น เราจะไม่เอาตัวไปเสี่ยงภัย เราจะบริหารความเครียดได้ดีขึ้น และที่สำคัญเราจะเริ่มเห็นคุณค่าของทุกลมหายใจ ลองขยับมุมมองให้ลึกลงไปในเชิงปรัชญาอีกนิดครับ คำว่าอายุยืนในทางพุทธศาสนา อาจไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเลข 80 90 หรือ 100 ปีทางกายภาพ แต่หมายถึงการมีชีวิตอยู่ที่มีคุณค่า มีพุทธสุภาษิตบทหนึ่งกล่าวว่า แม้มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี แต่ถ้าไม่เห็นสัจธรรม ก็สู้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว แต่เห็นสัจธรรมไม่ได้ นี่คือคำตอบที่ท้าทายความรู้สึกของเรามาก การสวดมนต์ข้ามปีอาจจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ทำให้เราได้สัมผัสกับความสงบที่แท้จริง สัมผัสกับสภาวะที่ใจไม่ดิ้นรน ในช่วงเวลานั้น แม้จะเป็นเพียง1 ชั่วโมง แต่ในความรู้สึกของเรา มันอาจยาวนานและอิ่มเอมกว่าการใช้ชีวิตแบบไร้สติมาทั้งปี นี่คือการยืดอายุความสุข และยืดอายุจิตวิญญาณให้ยาวนานขึ้น การที่เราพยายามยื้อยุดฉุดชักสังขารร่างกายให้ยืนยาว แต่ข้างในใจเต็มไปด้วยความทุกข์ ความร้อนรน นั่นอาจไม่ใช่การมีอายุยืนที่น่าปรารถนา แต่เป็นการทนอยู่เสียมากกว่า ดังนั้นเป้าหมายของการสวดมนต์จึงควรเป็นการปรับจูนคุณภาพของการมีชีวิตอยู่ มากกว่าแค่ปริมาณของเวลา มาถึงตรงนี้ท่านผู้ฟังอาจจะเริ่มสงสัยว่า แล้วถ้าฉันไม่สะดวกไปวัด ไม่สะดวกสวดข้ามปีแบบเต็มรูปแบบ ฉันจะพลาดโอกาสทองนี้ไปไหม คำตอบคือไม่เลยครับ แก่นแท้ไม่ได้อยู่ที่สถานที่หรือรูปแบบพิธีกรรม แต่อยู่ที่สภาวะจิต หากในคืนข้ามปี ท่านเลือกที่จะนั่งเงียบๆคนเดียวที่มุมห้อง ทบทวนสิ่งที่ผ่านมาในปีเก่าด้วยใจที่เป็นกลาง ไม่โทษตัวเอง ไม่หลงระเริง และตั้งจิตอธิษฐาน หรือตั้งเป้าหมายสำหรับปีใหม่ด้วยความมุ่งมั่น นั่นก็คือการสวดมนต์ในรูปแบบของการปฏิบัติบูชาแล้ว การสวดมนต์ด้วยปากแต่ใจคิดเรื่องอื่น กับการไม่ได้เปล่งเสียง แต่ใจภาวนาอยู่กับลมหายใจและสติ อย่างหลังนี้มีอานุภาพมากกว่ามหาศาล และทำให้อายุยืนได้จริงในแง่ชีวภาพ เพราะจิตที่สงบจะหลั่งสารเอนดอร์ฟินและเซโรโทนิน ซึ่งเป็นสารเคมีแห่งความอ่อนเยาว์ ดังนั้นอย่าให้เงื่อนไขของเวลาและสถานที่มาเป็นอุปสรรคในการสร้างกุศล ความขลังของการสวดมนต์ข้ามปี อยู่ที่ว่าท่านสามารถข้ามจากความหลงไปสู่ความรู้ได้หรือไม่ในวินาทีนั้น
เรามาเจาะลึกเรื่องบทสวดกันสักนิด บทสวดที่นิยมสวดกันในคืนข้ามปี เช่น บทอิติปิโส บทชินบัญชร หรือบทธรรมจักรกับปวัตตนสูตร แต่ละบทมีพลังงานเฉพาะตัว แต่สิ่งที่มีร่วมกันคือ การสรรเสริญคุณงามความดีและสัจธรรม เมื่อปากเราสวด หูเราได้ยิน ใจเราจดจ่อ มันเกิดกระบวนการที่เรียกว่า ไตรทวารสัมพันธ์ กาย วาจา ใจ เป็นหนึ่งเดียว ภาวะนี้แหละครับ ที่เป็นภาวะแห่งการชาร์จพลังชีวิต แบตเตอรี่ชีวิตที่เสื่อมสภาพจากการใช้งานมาตลอดปี จะได้รับการฟื้นฟู
ลองสังเกตดูสิครับว่า หลังจากสวดมนต์เสร็จใหม่ๆ หน้าตาของเรามักจะดูผ่องใส แววตาจะดูมีความเมตตา นั่นเป็นเพราะความเครียดระดับลึกที่เกาะกินใบหน้าและจิตใจได้คลายตัวลง ถ้าเราทำแบบนี้ได้บ่อยๆ ไม่ต้องรอแค่ปีละครั้ง หน้าตาเราก็จะดูเด็กกว่าวัย และโรคภัยไข้เจ็บก็จะเบียดเบียนได้ยาก นี่ไม่ใช่ปาฏิหาริย์เหนือโลก แต่เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิตที่พิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง ความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่เกิดขึ้นจากการทำงานที่สอดคล้องกันของระบบประสาทและจิตใจของเราเอง และยังมีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจคือ การสวดมนต์ข้ามปี เป็นการฝึกการรอคอย และฝึกความอดทน ในยุคสมัยที่ทุกอย่างรวดเร็วไปหมด เราแทบจะรออะไรไม่ได้เลย แต่การต้องมานั่งรอฤกษ์ยาม รอสวดพร้อมกัน ข้ามผ่านเวลาไปด้วยกัน มันเป็นการดัดนิสัยใจร้อนของเรา ความใจร้อนคือไฟที่เผาผลาญอายุขัย คนใจร้อนมักมีความดันสูง หัวใจทำงานหนัก และตัดสินใจผิดพลาดง่าย การฝึกให้นิ่ง ให้รอ ให้เย็นลงผ่านพิธีกรรมข้ามปี จึงเป็นการมอบของขวัญล้ำค่าให้กับร่างกายและจิตใจ เมื่อใจเย็นลง เราจะมองเห็นโลกชัดขึ้น ปัญหาที่เคยดูใหญ่โตในปีเก่า อาจจะดูเล็กลงถนัดตา เมื่อเรามองมันด้วยสายตาของปีใหม่ที่ผ่านการชำระล้างมาแล้ว และเมื่อความกังวลลดลง สุขภาพกายก็จะดีขึ้นตามมาเป็นเงาตามตัว สิ่งหนึ่งที่ผมอยากชวนท่านผู้ฟังขบคิดตามคือคำว่าข้ามปี แท้จริงแล้วเราข้ามอะไร เราข้ามตัวเลข 2568 ไปเป็น 2569 หรือเรากำลังข้ามตัวตนเก่าไปสู่ตัวตนใหม่ ถ้าการสวดมนต์นั้นทำให้เรากล้าที่จะให้อภัยคนที่เคยทำให้เราโกรธในปีที่แล้วทำให้เรากล้าที่จะปล่อยวางความผิดหวังที่เกาะกินใจ นั่นคือการต่ออายุขัยทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เพราะความโกรธและความแค้นคือสนิมที่กัดกร่อนใจและกายให้ผุกร่อนเร็วที่สุด การสวดมนต์ข้ามปีจึงเป็นกุศโลบายให้เราได้ทิ้งขยะในใจออกไปพร้อมกับปีเก่า ถ้าท่านสวดมนต์จบแล้ว แต่ใจยังแบกความแค้นข้ามปีไปด้วย ก็เท่ากับว่าท่านแค่เปลี่ยนปฏิทิน แต่ไม่ได้เปลี่ยนชีวิต แต่ถ้าท่านสวดแล้ววางลงได้ นั่นแหละครับ ท่านได้เกิดใหม่ในร่างเดิมแล้ว และคนใหม่นี้ย่อมมีพลังชีวิตที่สดใสและยืนยาวกว่าเดิมแน่นอน นอกจากเรื่องจิตใจแล้ว บรรยากาศของกัลยาณมิตรในคืนสวดมนต์ข้ามปี ก็เป็นปัจจัยส่งเสริมอายุยืนที่สำคัญ งานวิจัยทั่วโลกยืนยันตรงกันว่า ปัจจัยที่ทำให้คนใน Blue Zones หรือโซนที่คนอายุยืนที่สุดในโลกมีอายุยืน ไม่ใช่แค่อาหาร แต่คือความสัมพันธ์ที่ดี Social Connection การได้มาอยู่ท่ามกลางคนที่มีศรัทธาเดียวกัน ยิ้มแย้มให้กัน มีความปรารถนาดีต่อกัน มันสร้างความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่ง sense of belonging และความรู้สึกปลอดภัยทางจิตใจ ความเหงาและความโดดเดี่ยวคือเพชฌฆาตเนียบ แต่บรรยากาศงานบุญช่วยขจัดสิ่งนี้ออกไป แม้ท่านจะไปคนเดียว แต่ท่านจะไม่รู้สึกเดียวดาย ท่ามกลางเสียงสวดที่กระหึ่มก้อง นี่คือกำลังใจที่สำคัญที่ทำให้ผู้สูงอายุหลายท่าน มีแรงมีพลังที่จะใช้ชีวิตต่อไป การได้เห็นลูกหลานจูงมือพามาวัด หรือการได้เห็นคนหนุ่มสาวหันมาสนใจธรรมะ สิ่งเหล่านี้หล่อเลี้ยงหัวใจได้ดีกว่ายาบำรุงขนานใด อย่างไรก็ตาม เราต้องระวังกับดักของความคาดหวัง บางคนคาดหวังว่าสวดมนต์ข้ามปีแล้ว ปีหน้าต้องรวย ต้องหายป่วย ไม่ต้องมีเรื่องร้ายๆเข้ามาเลย พอเจออุปสรรคเข้าหน่อยก็พาลหมดศรัทธา เลิกสวด เลิกทำดี เราต้องทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่า การสวดมนต์คือการสร้างเหตุที่ดี แต่ผลที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามีปัจจัยประกอบมากมาย ทั้งกรรมเก่า กรรมใหม่ และเหตุปัจจัยภายนอก การสวดมนต์ช่วยให้เรามีสติที่จะรับมือกับความผันผวนของโลกได้ดีขึ้นต่างหาก คนที่มีสติเมื่อเจอปัญหาจะไม่ตีโพยตีพาย ไม่เครียดจนกินไม่ได้นอนไม่หลับ แต่จะมองเห็นทางแก้ หรือยอมรับความจริงได้เร็วกว่า และความสามารถในการยอมรับความจริงนี่เอง คือเคล็ดลับของการไม่แก่เกินวัย และไม่อายุสั้นเพราะความตรอมใจ
หากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจน การสวดมนต์ข้ามปีก็เหมือนการจูนเครื่องดนตรีก่อนเริ่มบรรเลงเพลงบทใหม่ ถ้าเครื่องดนตรีเพี้ยน เล่นยังไงก็ไม่เพราะ ชีวิตที่ขาดสติก็เหมือนเครื่องดนตรีที่สายหย่อนยานหรือตึงเกินไป คืนข้ามปีคือเวลาที่เรามาปรับสายชีวิตให้พอดี ไม่ตึงด้วยความเครียด ไม่หย่อนด้วยความขี้เกียจ เมื่อเครื่องดนตรีพร้อม เพลงแห่งชีวิตในปีหน้าก็จะไพเราะ และเครื่องดนตรีที่ได้รับการดูแลอย่างดี ย่อมใช้งานได้ยาวนานกว่าเครื่องที่ถูกทิ้งขว้าง การดูแลรักษาใจด้วยธรรมะ จึงเป็นการดูแลรักษากายทางอ้อมที่ดีที่สุด และเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด เพราะไม่ต้องเสียเงินทองมากมาย ใช้เพียงแค่เวลาและความตั้งใจเท่านั้น แล้วถ้าถามว่าต้องสวดบทไหนถึงจะขลังที่สุด คำตอบแบบกำปั้นทุบดินแต่จริงที่สุดคือ บทที่ท่านสวดแล้วใจสงบที่สุด บางคนสวดบทยาวๆแล้วเครียด กังวลว่าจะสวดผิด แบบนั้นสู้สวดบทสั้นๆ อย่างพุทโธ หรืออิติปิโส แต่สวดด้วยใจที่เบาสบายไม่ได้ ความขลังไม่ได้อยู่ที่ความยากของภาษาบาลี แต่อยู่ที่ความนิ่งของจิต จิตที่นิ่งสงบมีพลังงานสูง สามารถแผ่เมตตาได้กว้างไกล และสามารถซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายได้ลึกถึงระดับเซลล์ ดังนั้น ในคืนข้ามปีนี้ อย่าไปกังวลเรื่องรูปแบบให้มากนัก ให้โฟกัสที่ความรู้สึกภายใน สวดให้เสียงก้องเข้าไปในใจ ฟังเสียงตัวเองให้ชัด ให้ทุกพยางค์ที่เปล่งออกมา เป็นการนวดคลึงหัวใจให้คลายจากความยึดมั่นถือมั่น อีกประเด็นที่น่าสนใจคือ การสวดวนข้ามปีเป็นการฝึกอานาปานสติ หรือการดูลมหายใจไปในตัวด้วย เพราะการจะเปล่งเสียงสวดให้ต่อเนื่อง เราต้องควบคุมลมหายใจให้สม่ำเสมอ การหายใจที่ลึกและยาวเป็นกุญแจสำคัญของการมีอายุยืน เพราะมันช่วยนำออกซิเจนไปเลี้ยงสมองและเซลล์ต่างๆ ได้อย่างเต็มที่ คนที่หายใจสั้น ตื้น มักจะมีปัญหาสุขภาพและอารมณ์ฉุนเฉียว ดังนั้น การสวดมนต์จึงเป็นการออกกำลังกายของปอด และเป็นการฟอกเลือดให้สะอาดขึ้นโดยธรรมชาติ ยิ่งสวดต่อเนื่องนานๆ ร่างกายยิ่งได้รับออกซิเจนมาก เลือดลมเดินสะดวก ผิวพรรณจึงเปล่งปลั่ง นี่คือผลพลอยได้ทางกายภาพที่เห็นผลทันตา ไม่ต้องรอชาติหน้า ก่อนที่เราจะเดินทางมาถึงบทสรุป อยากให้ท่านผู้ฟังลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ปีใหม่นี้ท่านอยากมอบของขวัญอะไรให้กับชีวิตตัวเอง หากคำตอบคือ สุขภาพที่แข็งแรงและอายุที่ยืนยาว การสวดมนต์ข้ามปีคือจุดเริ่มต้นที่ดีเยี่ยม แต่มันต้องถูกสานต่อด้วยการสวดมนต์ในชีวิตประจำวันด้วย อย่าให้การสวดมนต์เป็นเพียงอีเวนต์ประจำปี แต่ให้เป็นวิถีชีวิต หรือไลฟ์สไตล์ หากท่านสามารถดึงเอาความสงบจากคืนข้ามปี มากระจายใช้ในทุกๆวันของปีใหม่ได้ นั่นแหละครับ คือยาอายุวัฒนะที่แท้จริง ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์สั้นๆ ก่อนนอน หรือการมีสติรู้ตัวในขณะทำงาน ทั้งหมดนี้คือเนื้อเดียวกันกับการสวดมนต์ข้ามปี คือการพาใจกลับบ้าน กลับมาอยู่กับปัจจุบัน เดินทางมาถึงช่วงท้ายของซีรีส์นี้แล้วนะครับ สรุปแล้วการสวดมนต์ข้ามปีทำให้อายุยืนขึ้นไหม คำตอบคือทำได้ หากการสวดมนต์นั้นนำไปสู่การลดความเครียด การละเว้นจากพฤติกรรมเสี่ยง การมีสติในการใช้ชีวิต และการสร้างความสุขสงบเย็นในจิตใจ ซึ่งล้วนเป็นปัจจัยที่วิทยาศาสตร์และพุทธศาสตร์ ยอมรับตรงกันว่า ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย และยืดอายุขัยได้ แต่ถ้าสวดด้วยความโลภ สวดด้วยความงมงายโดยไม่เปลี่ยนพฤติกรรม ก็อาจเป็นเพียงการทำพิธีกรรมเพื่อความสบายใจชั่วคราว ซึ่งก็ดีกว่าไปทำชั่ว แต่ยังไม่ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วย ดังนั้น ปีใหม่นี้ผมขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมกันเปลี่ยนค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลอง ให้เป็นค่ำคืนแห่งการตื่นรู้ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหน ขอให้ใช้เวลานั้นทบทวนตัวเอง ให้อภัยตัวเอง และตั้งจิตอธิษฐานเพื่อเป็นคนที่ดีขึ้น มีสติมากขึ้น ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน มีอายุที่ยืนยาวเพื่อสร้างบารมี มีสุขภาพที่แข็งแรงเพื่อปฏิบัติธรรม และมีความสุขที่เย็นฉ่ำเพื่อแบ่งปันให้เพื่อนมนุษย์ ตลอดปีและตลอดไป ปัญญาแห่งพุทธะ พร้อมเดินเคียงข้างคุณ เพื่อเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้เป็นบันไดสู่การเติบโต กดติดตามเพื่อร่วมเดินทางสู่ความตื่นรู้ไปพร้อมกันครับ สวัสดีปีใหม่ครับ